สวัสดีมีความสุขค่ะทุกคนนะคะวันนี้เนาะคลิปนี้เราจะไม่อ่านไพ่แต่พี่เมย์จะพูดคุยกับทุกคนนะคะพี่เมย์ได้ข้อมูลความรู้มาอย่างที่บอกว่าจะคุยกับทุกคนในบ้านของเราเนาะแชร์นะคะเกี่ยวกับความรู้ที่พี่เมย์ได้รับนะคะแล้วก็ได้เรียนนั่นเองพลังงานที่เราเป็นนะคะเรื่องราวของอ่า ของ Law of One Law of One คือเรื่องอะไร Law of One คือเรื่องราวของความรักนะทุกคน ความรักนะคะ ความรักที่มีต่อตัวตนของเรา หรือความรักที่มีต่อจักรวาล ความรักที่มีต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความรักที่มีต่อพระเจ้า ความรักที่มีต่อตัวตนขั้นสูงของคุณ หรือเราจะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่ ก็คือความรักที่มีในตัวตนของเรานั่นเอง Law of One ก็คือความรัก ถ้าเราพูดกันนะ ในภาษาของคนที่เขาพูดในเอ่อ เอ่อต่างประเทศที่เขาพูดที่พี่เมย์ได้ยินเขาบอกว่าถ้าคุณรักในพระเจ้านะคะ ก็คือรักในตัวตนของเรานั่นแหละ คือความหมายเดียวกัน แล้วให้คุณรักคนอื่นนะคะ คือเพื่อนร่วมโลกอ่ะ คือคนอื่นอื่นๆน่ะ ด้วยความรักที่เปรียบเสมือนคุณรักตัวเองนะคะ เพราะว่าเราเป็นหนึ่งเดียวกัน มันคือกฎข้อที่เขาเรียกว่ากฎ กฎหนึ่งเดียว Law of One นะคะ Law of One One คือหนึ่งเนาะ Law ก็คือกฎ กฎหนึ่งเดียว คือกฎแห่งความหนึ่งเดียว คือตัวเราพลังงานเราหรือมวลพลังงานทั้งหมดในจักรวาล หรือมวลพลังงานของจิตวิญญาณทุกดวงนะคะ กับ ตัวตนของเราหรือมนุษย์ทุกผู้ทุกคนน่ะในโลกในจักรวาลเนี้ยนะคะ เป็นหนึ่งเดียวกัน ทีนี้ Law of One นะคะ จะเป็นพลังงานที่ถ้าคุณมีพลังงานนี้อยู่กับตัวตนของคุณเนี่ย คืออะไรก็ฉุดคุณไม่อยู่ หมายความว่าอย่างไร หมายความว่านะคะ พลังงานความรักที่คุณมีต่อพระเจ้าและความรักที่คุณมีต่อเพื่อนร่วมโลก คือพลังงานหนึ่งเดียวกัน นั่นคืออะไร ความรักต่อพระเจ้าก็คือความรักต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณคืออะไร ก็คือพลังงานจิตวิญญาณขั้นสูงของคุณ สิ่งที่คุณเคารพนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าคุณจะเรียกว่าพระเจ้าทวยเทพ อัครเทพ หรือว่าเป็น เอ่อ พระพุทธเจ้า แล้วแต่เราจะเรียก นั่นคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือ ซึ่งอยู่ที่ไหนนะคะ อยู่ภายในตัวตนของเรานะคะ อยู่ทุกที่ เขาเรียกว่าอยู่ในทุกทุกที่เป็นพลังงานเดียวกับเรา เราก็คือพลังงานเดียวกันทั้งหมดเลย ทีนี้นะคะ สิ่งที่เมย์ได้รับรู้มาเนี่ย มันจะเป็นเรื่องง่ายมากถ้าทุกคนนะคะ ทำความเข้าใจกับคำว่าความรัก ความรักที่คุณมีนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีความรักต่อพระ ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากแค่ไหน มันก็คือความรักที่คุณมีต่อตัวคุณเองนั่นเอง ทีเนี้ยเมื่อมีความรักต่อตัวคุณเอง คุณก็จะต้องมีความรักต่อผู้อื่น เหมือนกับที่คุณรักตัวคุณเองนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าแบบโอ๊ยรักแล้วทุ่มเทเหมือนเหมือนก็พี่เมย์บอกเหมือนรักตัวเองไง เหมือนรักตัวเองก็ต้องแบบว่าทุ่มเทให้กับตัวเองเท่าไหร่ก็ทุ่มเทให้กับเขาเขาเท่านั้น คือความหมายคืออย่างไรนะคะ คุณปฏิบัติต่อตัวเองแบบไหน ให้คุณปฏิบัติกับผู้อื่นแบบนั้นนะคะ คุณเคารพตัวเองรักตัวเองแบบไหน ให้เคารพและรักผู้อื่นเช่นเดียวกัน นั่นคือ Law of One นะคะ แล้วการรักตัวตนของคุณหรือการรักในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นพลังงานเดียวกันทั้งหมดคือความรักคือกฎข้อเดียว คือพลังงานแห่งความรักที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ในทุกๆสิ่งนะคะ การที่คุณจะใช้ชีวิตในการที่จะก้าวเดินไปใช้ประสบการณ์อย่างมีความสุข ถ้าคุณมีความรักให้กับตัวตนของคุณ เท่าเทียมนะคะ เหมือนกับที่คุณน่ะให้ความรักกับผู้อื่นนะคะ จะเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าเป็นแสงสว่าง เป็นแสงสว่างที่มันจะเจิดจ้า แล้ววิถีทางการใช้ชีวิตของคุณน่ะ มันจะเป็นไปอยู่ในทิศทางที่ถูกที่ถูกทางนั่นเองนะคะ พี่เมย์จะเอาข้อมูลความรู้ของ Law of One เนี่ยมาขยายรายละเอียดให้เยอะให้มากยิ่งขึ้น วันนี้แต่ที่พี่เมย์สรุปข้อความเรียกว่าใจความสำคัญนะคะ ของพลัง เขาเรียกว่าอะไร พลังงานของ เขาเรียกว่าเป็นกฎ เป็นกฎที่จะสนับสนุน support ชีวิตของคุณน่ะ ให้ฝ่าฟันทุกเรื่องไปได้อะ มันก็คือความรักนะคะ ความรักอันยิ่งใหญ่ที่คุณมีต่อไม่ว่าคุณจะเคารพนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไร ความรักที่คุณมีความศรัทธาที่คุณมี นั่นก็คือความรักที่คุณมีกับตัวเอง คุณความศรัทธาที่มีกับตัวเอง แล้วก็ความรักและความศรัทธาที่มีกับคนอื่น นั่นคือเป็นกฎข้อเดียวกัน คือความรักนั่นเองนะคะ ทีนี้ทิศทางของการใช้ชีวิต ถ้าเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ทุกคนลองคิดดูนะคะ ว่าการใช้ชีวิตที่เต็มเปี่ยมด้วยความรักอะ ความรักความเมตตาในทุกทิศทุกทาง มันจะทำให้คุณนั้นน่ะนะคะ ประสบความสำเร็จได้ในทุกเรื่อง สวัสดีค่ะ I'm recording ค่ะ
Are you recording still?
ค่ะ
Oh, I thought you were finished long time ago.
I I finished already and I uh, take a break to have lunch and I go to take a shower
Okay, then I. Oh,
uh, and do a record already, but now to record card reading finish, but now record to talking with the people.
okay, I did. I didn't know that, so I let you continue.
It's okay because
But I,
mhm,
I need to ask you if there is uh, something we need to buy.
something we need to buy. We can go out and buy together.
Huh?
Uh, what would you like to buy? Um,
Uh, food I have,
mm,
but I was thinking more than if you want a juice package or something like that.
oh yes. Mm,
Yeah.
mm,
Then I can go to Lidl or Coop and do that. It's because it's uh, very cold. It's better to start a fire inside.
โอเคค่ะ And I, I if you buy uh chili paprika,
Huh?
a chili,
Chili?
mm, paprika,
Paprika, you mean?
yes, paprika, the chili paprika,
Oh, chili you have.
sweet chili paprika,
Well, that's paprika. Do you want the long, the long one or ordinary paprika?
yes. Uh, any can,
Any. Then I, I look for long one and try and see what I mean.
yes. ได้ค่ะ
Uh, red, red one.
ขอบคุณค่ะ Red and orange, orange and red and yellow.
Then I need to buy ordinary paprika.
อ่ โอเคอือหือ
Something else?
No, today we will eat the pork that we buy.
Oh, that pork that we can eat
Yes.
in many ways.
Yes.
Uh, but I have uh, some. Uh, I have, we have mousse
Yes, I,
also,
I know. Okay.
and I have uh, I have mousse uh, that I didn't mashed potatoes that I didn't take,
Mm-hmm.
and I have this potato sausage that is very good to that. But, but then I can eat up that, and we can eat together if you want.
อ๋อโอเคค่ะ
Same. Okay,
ค่ะ
Then I go to Lidl and buy paprika and juice.
Yeah, thank you.
Yeah. Do you want some candy or something?
Uh,
Do you have?
yes, please, if you can buy.
No, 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 no. You're gonna be like a, uh, ice princess. No. <laughs>
<laughs>
Mm, I, I, I will not spoil you too much because you <laughs> maybe get a, I maybe get a monster in Roda if I spoil you too much.
Monster.
Monster.
<laughs> Monster, lovely, lovely monster.
Yeah, you think lovely. I think monster.
Yes, the monster is lovely.
<laughs> Yeah, yeah, I want to kiss you.
Mm-hmm. Okay, when you go back home,
Yeah, I will in the country.
that yes. Okay.
Very kind.
Mm,
I will give you a hug too, I think.
okay. I will wait for you to give me a hug, a big hug.
Oh, yes.
Mm-hmm.
I come to you soon.
Okay ค่ะ See you soon.
Yes. <laughs> Continue recording so you and you can do it as long as you want.
Yes, I'm <laughs> I forget already what I'm talking with the people.
What? No, you never forget.
<laughs> โอเค
Oh,
โอเคนะคะ
go, go for it, go for it.
โอเคค่ะ จุ๊บๆค่ะ See you. I love you.
Mm.
Bye.